อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนเก็บผักนะคะ ป้าส้มจะเก็บผัก ไปกินกับน้ำพริกหนุ่ม มาเห็นดอกไม้สวยๆเลยบาน เอ้ยดอกดอกไม้สวยๆเลยบาน ดอกไม้บานสวยๆเลยถ่ายให้เพื่อนๆชมค่ะ สวยมากเลยอ่ะ สวยนะ ชบา ส้มปลูกใส่กระถางนะคะ กระถางเขา ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นก้าพริกก้า ที่ป้าส้มเพาะไว้นะคะ เนี่ย จะมีต้นหอมมีผักชีด้วย แต่ว่าคิดว่าจะไม่ไหวหรอกผักชี แต่ก็หว่านไว้งั้นแหละค่ะ ขึ้นก็ขึ้นตายก็ตายนะคะ แต่มะเขือกรอบนี้ ใกล้จะได้ย้ายลงกระถางแล้วนะคะ ป้าส้มเพาะพันธุ์ไว้มะเขือกรอบ ชอบกินมะเขือกรอบค่ะ อร่อยนะคะ ดี ถ่ายหน้าบ้านให้เพื่อนๆดู นี่ ดอกกล้วยไม้ อันนี้เหลืองโคราชนะคะ ข้างล่างลงมาหน่อยหนึ่งก็ เห็นต้นเตี้ยๆนี่ป้าส้มเอามาปักชำเอานะคะมะเขือพวงเนี่ยป้าส้มเอากิ่งมาปักชำแล้วก็ขึ้นมามันจะต้นเตี้ยนะคะ ต้นแม่มันเลยต้นมะม่วงไปแล้วค่ะ นะปักชำปักชำได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เขาก็จะติดลูกเร็วกว่าที่เราเอาเม็ดปลูกนะคะ นี่ก็มุมสวนข้างบ้าน ข้างบ้านป้าส้มป้าส้มจะจัดเป็นสวนหินเป็นทางเดินนะคะ จะให้ดูต้นมะกรูด ตอนแรกเป็นลูกเป็น ออกลูกแล้วนะคะ พอดี คนงานก่อสร้างมาต่อเติมบ้านนะคะ เขาก็ตัด ตัดต้นเขาอะค่ะ ตัดมะกรูดของป้าส้มนะคะ เหลือแต่ตอ อันนี้เขาแตกยอดใหม่นะคะ มะกรูดต้นนี้ปลูกด้วยเม็ดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ออกลูกแล้วนะ ป้าส้มก็ได้ลูกของเขามา ทำน้ำพงน้ำพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผักเราปลูกเอง ที่บ้านเราไม่จำเป็นต้องซื้อค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นพริกใบกะเพรา ดอกกุหลาบ สีเหลืองให้เพื่อนๆดูนะคะ มันจะออกเหลืองๆอมส้มค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากที่พุทธมณฑลสายสองนะคะ ดอกไม้ผสม ยับเยินเลย กลีบดอกเขา ตอนเช้าๆค่ะ สดชื่นนะคะ ไม่หนาวค่ะวันนี้ อากาศไม่หนาวนะคะ หอมๆนะเนี่ยเพื่อนๆ กุหลาบเนี่ย สมบูรณ์มาก มีเคล็ดลับนะคะ ให้เขา ออกดอกออกยอดเยอะๆอย่างเงี้ย ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ นี่ก็สีแดงนะคะ สวยค่ะ บานละ สวยไหมคะ สวยงามมากๆเลย เห็นไหม ชอบชอบเวลามีเกล็ดน้ำน้ำค้างบนกลีบกุหลาบอย่างเงี้ย สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สดชื่นเนาะ ข้างหลังนู้นก็เป็นดอกกุ้ยช่ายของป้าส้ม นี่อีก กุหลาบสีม่วงนะคะ ดูความสมบูรณ์ของของกิ่งก้านเขา สวยไหมคะ สีขาวโรยก็จะหมดแล้วค่ะ ก็มีสีเหลืองด้วย สีชมพู ก็จะโรยแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าส้มค่อยมาตัดแต่งกิ่งก่อนขึ้นเชียงใหม่ สวยเนาะ สดชื่นค่ะเพื่อนๆ ส่วนระเบียงบ้านป้าส้ม ป้าส้มออกแบบเองเลยนะ เมื่อก่อนนี้ตั้งกระถางบนขอบปูนตรงโน้นอ่ะ มันเปื้อนมันสกปรกแล้วมันทำให้ขึ้นรานะคะ ป้าส้มก็เลยใช้ ท่อแป๊บน้ำอะค่ะ มันจะไม่เป็นสนิมเนาะ ที่เขาร้อย สายฟงสายไฟหรือว่าไม่ใช่ไอ้ร้อยท่อน้ำนะคะ ใต้ดินอะมันจะไม่ขึ้นสนิมเนาะป้าส้มก็ให้เขามาเชื่อมต่อแล้วก็ทำเป็นชั้นได้ จากที่ตั้งได้แถวเดียวทีนี้ตั้งได้สองชั้นนะคะ เห็นไหม ระเบียงระเบียงบ้านเราก็ไม่เปื้อนด้วย แล้วก็จัดระเบียบได้สวยงามค่ะเพื่อนๆ มีความสุขมากตอนเช้าๆเนี่ย ฝนตกค่ะ สองสามวันก่อนนี้หนาวเย็นนะคะ แต่เมื่อวานนี้รู้สึกร้อนอ่วม แล้วก็ฝนก็ตกนะคะ เนี่ย วันนี้จะมีเหมือนมีหมอก มีหมอกบางๆตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม มีหมอกบางตอนเช้าๆนะคะ สวยเนาะ เสร็จแล้วก็มาปิดท้ายตรงที่โอ่ง โอ่งผักของป้าส้มนะคะ เนี่ย ปลูกใส่โอ่งใหญ่เลยนะคะ ผักกระแยงกับผักบุ้งนะคะ เห็นไหม ยอดเขาสวยงามมาก แต่ที่โดนตัดไปนี่ก็คือกระแตขึ้นมากัดกินไม่ได้ป้าส้มเอาไป <laughs> กับส้มตำนะเพื่อนๆ ผักบุ้งขาว ยอดขาว เนี่ย ซื้อมาทำแกงเทโพแล้วก็เอาก้านเขามาเสียบเขาก็ขึ้นนะคะ เห็นไหม อย่าทิ้งนะเพื่อนๆ ถ้ามีโอ่งบัวอ่างบัวเก่าเนี่ย เอามาปลูก ผักกระแยง ปลูกผักกั้นจอง ปลูกผักบุ้งนะคะ ได้เก็บกินกับส้มตำเลยค่ะเพื่อนๆ สวย ตอนนี้มันเช้าอยู่ ดอก ดอกผักบุ้งยังไม่บานนะ เห็นไหม ได้บรรยากาศเหมือนเราอยู่บ้านนอกอ่ะ เหมือนเราไปไร่ไปนา เพราะว่าป้าส้มอยู่พะเยานะคะ กวานพะเยานี่ริมกวานพะเยานี่มันก็จะมีผักบุ้งอ่ะเยอะมากกับบัวนะคะ บรรยากาศเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือน เหมือน เหมือนป้าส้มจำลองใส่โอ่งไว้อย่างนี้เลยค่ะ เวลาเราเดินไปไร่ไปสวนเราจะเห็น เห็นภาพแบบนี้ พอเรามาอยู่เมืองกรุงเราก็ทำให้เราคิดถึงนะคะ เดี๋ยวบ้านป้าส้ม สวนระเบียงนะคะ มีมะนาวด้วย มะนาวป้าส้มก็เก็บไปบ้างแล้ว ไม่รู้จะแก้ไขยังไงต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วค่ะ สงสัยรากเขาจะแน่นเนาะ แล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึง เห็นไหมคะ กระถินค่ะ ผักกระถินเม็ดเริ่มแก่แล้ว ฟักทองมันขึ้นต้นกระถินไปเมื่อวานป้าส้มเด็ดมาทำแกง แกงเลียงแหละนะคะ วันนี้เพื่อนมาหาเดี๋ยวก็จะทำส้มตำกินกัน แล้วก็จะเอากระถินไปกินกับส้มตำมันค่ะ มะนาวนี่ก็ พอได้ใช้ในครัวเรือนค่ะ นะคะ ป้าส้มปลูกไว้ข้างล่างต้นหนึ่งบนบ้านต้นหนึ่งนะคะ ก็ได้ ได้พอได้ ได้กินนะคะ พอใช้โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะคะ ต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นสวนผัก นะคะ ผักกระแยงกับผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็ได้กินกับ ส้มตำนะคะ ผักกระแยงก็ใส่อ่อมปลาอ่อมเนี่ยเป็นอาหารอีสานนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ